สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เรายังคงอยู่กับ Leonardo นะครับ เนื่องจากว่าเขาพัฒนาความสามารถใหม่ๆ ที่ลำเลียงออกมาอยู่เป็นระยะ ผมก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องทำคลิป Leonardo อย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณเข้ามาในเว็บไซต์ของ Leonardo ก็จะมี Term of Service อัปเดตใหม่ล่าสุดมาให้เราทำการ ยอมรับนะครับ เราคลิก I have read and agree to the term of service นะครับ คลิกไปเลย แล้วก็คลิกที่ accept ได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Leonardo ตามปกติ ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงเราก็จะใช้ไม่ได้ อ่ะวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของการ generate รูปภาพนะครับ นางแบบ คนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนท่าทาง ตรงนี้ไม่จำเพาะเจาะจงกับการ generate รูปภาพที่เป็นภาพนางแบบนะครับ คุณสามารถที่จะ generate รูปภาพในลักษณะอื่น ที่เป็นตัวการ์ตูนหรือว่ามี character ที่คงที่นะครับ ก็คือรูปร่างหน้าตาคงที่ แต่ว่ามีการเปลี่ยนท่าทาง มีการเปลี่ยนสีของชุด มีการเพิ่มหมวกเพิ่มอะไรแบบนี้คุณก็ลองเอาไปใช้งานดูสำหรับวิธีการในการใช้งานนั้นไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใดครับ พอเข้ามาที่ หน้าจอตรงนี้ครับ คุณก็เลือก ที่จะปิดในส่วนของ Legacy Mode เพื่อที่จะเข้าไปใช้งาน AI Image Generation เวอร์ชันที่ 2 นะครับ โทษที Image Generation เวอร์ชันที่ 2 จากนั้นครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ preset เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนไปใช้ Phoenix แล้วก็ข้อสำคัญคือ ในส่วนของ Prompt Enhance ตรงนี้นะครับ เราต้องปิดให้เป็น off เพราะว่า ถ้าตั้งเป็น auto ไว้เนี่ย คือเขาแนะนำให้เราเขียน prompt สั้นๆ แล้วเดี๋ยวเขาเขียนเพิ่มเติมให้ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของเรานั่นเอง หลังจากนั้นครับทางด้านล่างเนี่ย คุณก็เลือกได้เลยตามความต้องการนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นอะไรดี เป็น Cinematic ก็แล้วกันนะครับ หรือจะเลือกเป็นแฟชั่นก็ได้ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ อัตราส่วนของภาพคือ 1 ต่อ 1 แล้วก็ number of image เป็น 4 เหมือนเดิมครับ เราเปลี่ยนไม่ได้ มาดูกันต่อครับ ทีนี้เราก็จะไปเอา prompt มานะ ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว เป็น prompt เกี่ยวกับ เป็นนางแบบนะครับ อายุ 22 ปี เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีลักษณะเป็นไงครับ เอา prompt ไปวางได้เลยนะครับพอเอา prompt ไปวางเสร็จเรียบร้อย เราต้อง generate รูปให้จบก่อนที่ prompt นี้นะครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่ง สำหรับวิธีการขั้นตอนนี้นะครับ ที่ผมพบเห็นและสามารถใช้งานได้ คุณจะต้องใช้ preset ที่ชื่อว่า Leonardo Phoenix เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าบังเอิญคุณไปเจอที่ preset ตัวอื่นๆก็ลองใช้งานดู ผมไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ลองใช้ในทุกๆ preset นั่นเอง แต่ที่ พบเจอเนี่ยก็เจอที่ Phoenix อ่ะ generate รูปภาพโดยปกติแล้วของผู้หญิงที่สวมสูทเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของภาพเหมือนกับที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นพระเอกอยู่ตรงนี้ครับ เราคลิกเมาส์ไปแล้วเขาบอก edit with AI นะครับ โดยเขาก็จะมีตัวอย่างให้เรานะครับ ซึ่งคุณลองดูตัวอย่างแล้วก็ล้อตามตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนสีของเสื้อ เป็นการเพิ่มหมวกสีฟ้านะครับ หรือว่าทำภาพวินเทจหรือว่าจะใส่ในส่วนของแสงก็สามารถทำได้ คุณก็ลองอ่านดู ทีนี้ผมเตรียมในส่วนของสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนและ change the suit to red นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสูทของผู้หญิงคนนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีแดงครับนะครับ เราก็หลังจากคลิกที่ปุ่มตรงนี้แล้วนะ มีช่องขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็เอาสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยน สังเกตนะ ผมเขียนสั้นๆ change the suit to red นะครับ แล้วเราก็ generate การ generate ตรงนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดแล้วเนี่ย จำนวนโทเค็นจะไม่พอเนื่องจากว่าตัวของ Leonardo Phoenix เนี่ยนะครับ generate ทีใช้ 24 โทเค็นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ได้เพียงไม่กี่ครั้ง เพราะเขาบังคับให้เรา generate ครั้งละ 4 ภาพด้วย เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนโทเค็นก็จะหมดค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามนะครับที่จะ generate ไม่ให้ผิดพลาดนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ภาพลักษณะแบบนี้ขึ้นมาครับ ก็อันเนี้ยต้องบอกคุณก่อนนะ ลักษณะของนางแบบเนี่ยมีการเปลี่ยนลักษณะของใบหน้ารอยยิ้มเนี่ยอาจจะมีความคล้ายคลึงนะครับ แต่ในเรื่องของสีผิวหรือว่ารายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็จะแปลกแตกต่างออกไป อย่างที่ผมบอกครับ เราใช้ AI เนี่ยยังหาความนิ่งไม่เจอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู อันนี้เราเปลี่ยนชุดนางแบบให้เป็นสีแดง เราเปลี่ยนสูทนางแบบให้เป็นสีแดงก็ถามว่าพอได้ไหมได้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่โครงหน้าเนี่ยเขาเหมือนเดิม <laughs> เพียงแต่เขาเติมสีผิวเข้ามา อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะชื่อด้วย เพราะว่ามีคำว่าจูเลียอะไรแบบเนี้ยโอเค เดี๋ยวผมมาดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ change the suit to dress คือให้เปลี่ยนจากสูทเนี่ยให้กลายเป็น dress บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ภาพตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณสามารถที่จะ edit with AI ที่ภาพเซตไหนก็ได้ ถ้าเกิดคุณชอบผิวสี คุณสามารถที่จะมา edit ที่ผิวสีก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ผมจะใช้ original แล้วเดี๋ยวมาดูครับ เขาจะดึงข้อมูลของสีผิวไปด้วยหรือเปล่า มาดูกันนะ อ่ะ จะได้ไม่เสียเวลาผมคลิกไปเลย ตอนนี้เราก็นั่งรอนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าส่วนที่เป็นในส่วนของ เปลี่ยนจากสูทให้เป็นเดรสจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้เวลาในการ generate สักครู่หนึ่งระหว่างรอผมก็เตรียมเอาไว้เลย holding smartphone นั่นก็คือลองเปลี่ยนดูบ้างว่าให้เปลี่ยนจากลักษณะของการยืนเฉยๆ ให้เป็นการใช้สมาร์ทโฟนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ในลักษณะของเดรสเนี่ยถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ก็คือนางแบบก็หน้าตาแบบเดิม แต่ว่าเวลาเขาใส่เดรสเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ทำผมด้วย เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเดิมจริงหรือเปล่า คุณก็ลองดูก็แล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ผมเพิ่มเติมเลย ที่ภาพที่ผมจะเอาภาพ original แก้ไขต่อนะครับ โดยบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นการถือสมาร์ทโฟนดูบ้างนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า holding smartphone นะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ generate อ่ะ มาดูกันให้เห็นนะว่าโครงหน้าคล้ายคลึงไหมคล้ายคลึงนะครับ เพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนเส้นผมเข้าไปแล้วเนี่ย พอเปลี่ยนทรงผมเข้าไปแล้วเนี่ย ก็มีความแตกต่างขึ้นมานะครับ ก็ดูจะไม่เหมือนคนเดิมสักนิดนึง แต่จริงๆแล้วก็โครงหน้าเดิมๆนะ ถึงแม้จะเป็นผิวสีก็เช่นกันนะครับ ก็ยังมีรอยยิ้ม มีจมูก มีดวงตาที่เหมือนเดิม พอเปลี่ยนสีผิว พอทำเส้นผมที่แตกต่าง ทรงผมที่แตกต่างเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนเดิมจริงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ คล้ายคลึงเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าเวลารวบผมก็จะรู้สึกหน้าแตกต่างออกไปเนาะอ่ะ แล้วเขาก็ถือสมาร์ทโฟน โอเค หัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ make it vintage ก็คือจะเปลี่ยนในลักษณะของภาพที่มันเป็นภาพโดยปกติของเราเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นภาพในลักษณะวินเทจโดยยึดโครงสร้างของรูปร่างหน้าตาของนางแบบให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะของวินเทจจะเป็นยังไงในระหว่างรอก็มาเช็คภาพกัน ก็โอเคนะ ผมว่าคือหน้าตาแบบเดิมเลย แต่ว่าพอเปลี่ยนทรงผมพอถือสมาร์ทโฟนใส่สูทหันซ้ายหันขวา ก็จะรู้สึกว่าเขาแตกต่าง แต่จริงๆแล้วโครงหน้ายังคงเป็นแบบเดิมนะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าถ้าเปลี่ยนลักษณะของภาพให้กลายเป็นภาพวินเทจแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบว่า ภาพเก่าๆเลยนะ ย้อนยุคนะครับ แต่ใบหน้าก็ยังเป็นใบหน้าแบบเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะใช้งาน คุณก็ลองเขียน prompt สั้นๆของคุณ เขียนสิ่งที่คุณต้องการจะเปลี่ยนสั้นๆของคุณตามความต้องการได้เลยก็อาจจะใช้ Google แปลภาษาช่วยด้วย ก็จะได้ภาพที่มีนางแบบคนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนในลักษณะของท่าทางหรือว่าเสื้อผ้าแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ